ปาดมาเลยครับมาแล้ว
จะมันอยู่ฟองเลยบุญ
บักใส่สองโลไปนี่
มันอยู่ข้างเขียวจะได้บุญ เออเดี๋ยวสไลด์ออกเดี๋ยวสไลด์ออกมามา
อีพ่อแม่เนี่ย
ที่แหที่แหเด้อ
อุ้มแหอุ้มแหไปยัง
เอาไป
ว่าหมูโอ้อีพ่ออย่าจะรู้เด้อเจียมอย่ารู้เด้อ
เสือคือเสือเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ยิ้มนี่ตัวนี้ไหม
หอดขึ้นมาหอดอีพ่ออีแม่กันเด้
หลงรักเธอเขาแล้วนะ
โอ้ โอ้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 อีพ่อแม่ระวังระวังระวังหลังลวดน้ำ
แก้วยายี
อีพ่ออีแม่กันเลยโอ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องก็บอกไงพี่น้องก็บอกไง
้ยพี่น้องครับพี่น้องโอ้ย
สองโลกว่า
อือหือ
เยี่ยม
บรรยากาศอยู่ทงไงทงหน้าพี่น้องมามือนี้มาวานแห
ปวดมือนะปวดด้วยวะ
นี่ปิ้งปลากินพร้อมกีปลากินพี่น้อง
จีจี
กีปลากิน
มีข้าวเหนียวมีข้าวเจ้า
แซ่บครับมาเด้อครับพี่น้องมากินกัน
อาบน้ำก่อนไหม
บรรยากาศบ้านเฮา หายากครับโดนๆทีนึง
กินไหมหลาน งาไหม
แซ่บบ่ลุงลุงแซ่บบ่นี่แหละบรรยากาศกินข้าวปลาอยู่ข้างหน้าครับ
เผ็ดไหมล่ะ อืมก็กินดูดิ ยับเขาเรื่อยๆ
เด้อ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 
จะเบิ่งเบิ่ง
เอา
ที่จะคำเนี่ย
ไป
ที่คำหนึ่งก่อนที่ไปอาบน้ำก่อนมันคัน
ตัวอย่างใหญ่อะ
ครับนี่
รถ
ใส่สิกินใส่มะคอครับ
รถเดลมอนมีทุกอย่าง
ระวังระวังนี่
รถเดินมาที่ทุกอย่างเนี่ย
เช่น ระวังน้ำมันจับ
นี่เขาโอ้อย่าใส่ใส่พี่น้องใส่
นี่เขาครับ
ใส่ครับใส่มะคอ มาเด้อมาเด้อ นี่ครับมา
เห็นขาเปรี้ยวด้วย
เนี่ย
อืม แบบ
เฮ้ยเนี่ยของแซ่บ เอาบ่
ลอยลอยจังลอยจังหู้
มาครับมากินด้วยกัน
ลูกจังห้อย
อือหือ สุดยอด
อืมเอียง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยอดเลย
หืม
ยอดอะไร
ยอดบักตาล
ขันผู้ได้บาดเจ็บก็บอกนะครับมีมี
เนื้อนี่ จางบ่พี่น้อง สีดีกันเอาอีดีกันสามดอกก็พอกินแล้วเนาะ แน่นอนโดนเติบแล้ว อ้าวมานะครับพี่น้องเออคือคือคือ
แบบแรก
อ่ะ ปลาดุกใหญ่พี่น้อง โอ้มานะครับตัวนี้ จะไปใส่จะเดี๋ยว โอ้ยคือจะกินปลาปีกเหมือนกันปลาเบ็ดครับปลาเบ็ด ปลาธรรมชาติแซ่บเด้อพี่น้อง ปลาตอง สวัสดีครับผมนิติพันธ์วิถีไทยบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้ออกทงออกทาเด้อพี่น้องเด้อ มาหาว่านแหอยู่สระว่าซั่น พูดลงแหอยู่ตามตามมัน ได้ขึ้นมาแน่แล้วครับนี่พี่น้องเปี้ยขาว กำลัง กีปลาคออยู่ ตัวใหญ่เติมหน่อยพี่เนาะ
โอ้ที่แรกว่าสิปิ่งลืมเล็กปิ่งมากครับเล็กจี
น่ะ จีเด้อ <laughs> มาแล้วสองตัวแล้วสองแต้มแล้ว วานแหพี่น้องวานแห คุณ สามฐานเสือครับ กำลังลงลุยอยู่ตามตามตามอยู่ คือในบ่ละเท้าเสือดำๆเนี่ยแหม ฮะ
ได้ได้ได้
ใส่โล่มีบ่ใส่โล่น่ะ
เอาก็คือในเบื้องนี่
เออบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยคุณชาวบ้านเลี้ยงงัวแต่อยู่สวดสวดอยู่ โอ้ได้หลายพี่พ้นน่ะนะ พี่พ้น จักโลแล้วพี่จักโลแล้ว ได้หลายบ่น่ะ
ดูกล้องนะเบิ้งนั่นน่ะมันโดดออกมันได้ขาคนโคตรบาด
หาช่องหัว
คือบ่ต้องพูดแหมลุงลง มีส่วนในบ่จักโลสองโลมีบ่หลายบ่พี่
หลายอยู่
ใส่เบิ่ง ตีเบิ่งตีเบิ่งอ่าเบิ่ง
ตีเบิ้งเลย
ตีเบิ่งเนี่ย กูเนี่ยบ่เห็นดอกคือดอกพี่น้องไอ้อยู่สูงแฮงเด้อเขาขึ้นมาก่อนค่อยเบิ่ง
เนี่ยมาเบิ้งมองนี้มาเบิ้งมองนี้
ใส่ เออนั่นจึงแม่มองนั่นมันไปตัดป่าเขาหลายเนาะ
เฮ้ย ใต้แท้ป้ากัดตันลงใต้แล้ว
บ่ออกเลยพ่น
ยังอยู่บ่
รุดแล้วตีนแหเลย
โอ้
มันตั้มตึกเลยไหม
บัวใหญ่บ่
โอ้ยโตกับผู้โตกับข้าวคนเขาเนาะ
จากแม่นบ่
เอาที่ผ้าไอ้ตัวเหลือกติดนี่
สาบาน
เขาบ่ได้เผา
แม่นี่หลี
อยู่บ่
มันตั้มตึก
อยู่บ่ตอนนี้
เจ้าของโตใส่ไหม
ตอนนี้อยู่บ่
บ่อยู่แล้วเนาะ
ออกแล้วเลิกตีนแหแล้วมันสิเหลือติ
ป้าตัวนั้นประมาณป้าเกือบสองโลเลย
บัว
อีหลีใหญ่แห้งอีหลี
เขาฟังแล้วป่าเนี่ยเขาฟังแล้ว
ตัวใส่แล้ว
ตัวตัวตัวมึงใหญ่ได้
เออใหญ่อยู่ใหญ่อยู่มึงตั้มตั้มแหกับหัวเลย
พี่พุ่นยกดังบ่พี่พุ่นประมาณ สองสาม โลได้บ่ โอ้ มาเลย
ผู้ใหญ่ดี
พอแล้ววะเอาอีกอยู่นะ
ใหญ่หัวใหญ่หัว
เอาว่าเอาไปกินหน่อยมันจะไปกินผุนนั่น
บ่ เออเจิมเจิมนั่นน่ะ มองหน้าและมองมันน่ะนะป้าสิไปตอมอยู่นั่นเบิดเลยฟักตบมันน่ะ
ของแท้อยู่นี่ของแท้
กวมเลยกึมกวมเลยบัดนี้ลาวตบออก
ยืมหอเลยหอเลยน้องหอเลย
พอต้องสองด้าง
ต้องสองดัง
บรรลุ่ม
ยืมอย่าเผาอย่าเผา
บรรลุ่มให้แล้ว
ต้องสองด้าง
ยืมอย่าเผา
กัดสองด้างก็ดึงกันเลย
หก สองดังพร้อมกันเลย
เอาวางนี่ก่อนจอบจอบป้าก่อนเอาป้าก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยววานควบมุงนี้ไว้
บ่แม่นตัวยาวันตัว
อืม
แล้วก็มาปุ้ยกันหนึ่งแล้วก็ไล่โป่งเขาแล้วก็ดึงตีนแหเขา
เมียน ถูกต้อง
เอาเอา
วานกวมเลยก็ดึงค่อยๆดึงหมู่นี้ออกให้มันเหลืออยู่จุ่มนั่นน่ะจุ่มแก้น่ะ
ใหญ่โอ้อีหลีว่ะตัวนี้แม่ ตั้มแบบโคตรแห้งเลยว่ะ
ปาด
น้ำกูขี้มูน้ำกูน้ำกู
เอาแตกบ่จวกเออนี่แหละคือคือแล้วคือแล้ว
ผู้วานแหแตก
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง
เอามาด้านผีไปลงมานี่
ไอ้ปากหนึ่ง ลุงลง
ด้านหนึ่ง
เอามาลุ่มลุงลง
เบิ่งก็ได้หนักไม่เต็มแหอยู่
ชมบรรยากาศไปกันครับพี่น้องวันนี้
เออ
ลงป่าลงสระ
พี่ไปเลยเอามาเอามาผีด้านหนึ่ง
ตัวไหนที่เบิ่ง
บรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าบ้านเฮาครับผม
โอ้โหสมหวังมาแล้ว
เอาใส่เบิ่งพี่ไอ้โยนโยนลงมึงโยนลงมึง <laughs> ว่าแม่นก้อนหิน <laughs> อีปอยแม่เนี่ย
เอ้ย
เอามักไว้เอามักไว้จักปีแล้วเนี่ย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย อาการของการยอมแหผิดสูตรครับ นี่แหละครับ
<laughs> สู่ได้ครับสู่ได้สู่ได้บอกพี่บอกน้องให้เนี่ยเขาจะบ่ได้เห็นเห็นนำ
เรียบร้อยแล้วครับ สูตรยอมยางมักต่อยนะครับเด้อนี่ แข็งเกดี เอ้ย
<laughs> มันจะแกะออกบ่เนี่ยใส่เบิ่งผมจับเบิ่งเพื่อเอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย
เอ
โอ้ย
เด้อ
้ย
สัวหลายก็ว่าเขาฟังกันมันสัว
งึดงึด
จะได้สองคนนั่น จับกวมมาเลยเดี๋ยวบัดนี้
อ่าลากเข้ามาเลย ลากไปมองกันเลยติดยงตีนเห็ดทั้งแต่ไปย่างๆเลยเด้อ
นี่
ตัวใหญ่บ่ล่ะจิม
มันอยู่ในโป่งอยู่หลายอยู่
บ่
หลายเลยแหละ
นี่เนี่ยมันสิมากองอยู่นี่เบิ่งหน่อย
อ่า
นี่
ลากเข้ามาเลย ลากมาก้มหน่อยนึงเด้อไหลถ้าพี่ออกแล้วก็ดื้อตีนแหเข้าไป
เออ เดี๋ยวมึงดึงมือ
เฮ้ย
จะได้บอล
น้ำเขาบอกยางแหลมมันจะไปส้นเอาข้างน้ำเขาอีก
ลากเข้ามา บ่ต้องเปิดเปิดได้ดอกเปิดที่ขึ้นเป็นไรแล้วไอ้เหยียบตีนหน่อยก่อนเด้อเหยียบตีนหน่อยก่อน
อย่า อย่าพออย่าพอน้องอย่าพอ ให้เขาเน็กตี้ก่อนเน็กตี้ตัวเน็กตี้ยัง
เนี่ยในตีนไต่ต้นพันเนี่ย
เออเน็กตี้ไต่ไหม พ่นพ่นพ่นเอาขึ้นก่อน พ่น โอ้พ่นพ่นกับพ่นนั่นเนาะ
ผมพูดอยู่พี่
<laughs>
เดี๋ยวในตีกัน
เอาไปเอาก่อนขาวขาวเอาไปให้ให้
มัน ดูลงออกหมองห้อยต่อเด้อเนี่ย
เอาเอาขางไว้แค่นั้นเลยขางไว้แค่นั้นเอาไปเลยเดิน
ดูลง
บอกว่าเอาให้
ไปไต่เอา
หมองห้อยต่อห้อยเชื่อมเด้อเนี่ย
เอาไปขาวนั่นไม่นั่นไหมเออเห็นว่ามันขาดหาที่แหไหม
อืม เดี๋ยวสี่มือตัดนิ้วขาดเลยเนาะ
นี่มันจะเป็นนั่นนะ
เออได้อยู่ครับเขาเห็ดไปเรื่อยๆอยู่ตามสเต็ป
เอาใจอยู่
ว่องเขาเฝ้าเขาโลด
อยาก
นี่หวัง
โอ้คือ
ถึงน้ำมันออกไปยังหวังเนี่ย
ว่า สุรศักดิ์จะเข้าเด้อ
บ่จับจับยุ่งยุ่งสกิต้มเล่นบ่
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวเขาจะจะเข้าอะไร
เอายัง
ติดมันลอย
โอ้
มีสุรพล
ตะคนยัง
นี่แหละมองนี้นี่คือได้เนี่ย
นี่แหละป้ามันจะมาตุ่มมาโฮมอยู่หม้องนี้เลยเนี่ย
บ่ได้มันนี่ก็ เศร้าเลย
ได้ก็สิได้หม้องนี้เลยเนี่ย
ปูอย่ามาใส่นะปูเด้อ
<laughs>
แต่กินเนี่ยมาใส่เลยเนี่ย
แล้วแล้วแล้ว
เอาเด้อเด้อเด้อเอาก่อน โอ้ยอย่าเกือบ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  พี่พล
เนี่ย
เอาเอาก่อน ฮะ เอาไปด้วย เอาเพราะกันเหตุเอาพลังเนี่ย
อย่าเพิ่มพลังอย่าเพิ่มอุ้ย
อย่าเพิ่มพลัง
อุ้ย
ว่าได้
อืม
มีส่วนบ่
อืม
โอ้ยโอ้ย
มีตั้มมีส่วนบ่เอาเพราะกันเหตุเอา
แต่ไม่สน
ไอ้ยังพ่นนี่
มันท่านไหนเนี่ยเอาไป
พ่น ไอ้ยังนี่สิสอนเอานี่
เอาตัวตัว
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวไม่ตัว โอ้ยเป็นหนังเอา น้ำคุยอยู่ของอยู่
ลูก ไม่ดีครับนะ
น้อย
อ่ะ
คอยไหลขึ้น
จักหน่อยจักหน่อย
แหสิขาด
พอมีแห้ง
ผมแห้ง
เออ
อุ้ยปวดออกสักครั้ง
พอแก่พอได้แก่พอได้แก่
<laughs> บ่เป็นกระใส
หลงรักเธอเข้าแล้วนะ
ม่วนเถอะเนาะ
โคตรโคตรยุ่น
ม่วนเถอะเนาะถ้าบ่ใหญ่เนาะ โอ้เป็นปลาใหม่เบิดแล้วบ่
เขาไปกินเหล้า
ปลาใหม่บ่เนาะเนาะ
ปวดออกก่อน
โอ้ยคือดอกพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมากินปลากีนี่กัน วานแหครับมันนี่ลงสระพี่สุกเลยตัวนี้โอ้ ไปเบิด เนี่ยบรรยากาศกับพี่น้องเนี่ย ตรงไห้ตรงหน้าบ้านเฮา
ต้มหนากูนี้
หาวานแหมันนี่ ภาษาบรรยากาศครับบรรยากาศ
มหักจ้ะ
นี่หวังหรือเปล่าวะกึม ไอ้นี่หวังเนี่ย
บอกเจ็บกินเหล้ามาสูบยาหมอนี่
เงินเราเด้อ มันบ่แม่นเราเด้อันนั้น
โอ้ยเพิ่งมาเก็บบ่คิด
<laughs> ระวังเด้อ
อิหยัง
เหลืออยู่เหลือเหลือเหลืออยู่เหลืออยู่ ไปสนุกมันพอมันยังเหลืออยู่
อยู่อยู่บ่ นี่นะพอมันอยู่นี่ขาวขาวพอมันอยู่นี่ให้บ่นี่นี่พอมัน
อย่าปาก เอาเก็บของออกซอยกันนี่
อุ้ย
กูอยู่แงบแงบแงบของบ่เฮ็ดหยังเจ้าอย่าง
เอาตัว
เว้ยมันเป็นโถแกลงนั่นไล่ออกซะมือแรก
<laughs>
หาของ
ปาดมาเลยครับมาแล้ว
จะมันอยู่ฟองได้บุญมันมันอยู่กลางเกี่ยวจะได้บุญ
บักไส้สองโลป่ะนี่
เออเดี๋ยวจะไล่ออกเดี๋ยวจะไล่ออกเอามามา
อีพ่อ
มาบ้านใดวะ
ที่แหที่แหที่แหเด้อ
แม่เนี่ย อุ้มแหอุ้มแห
หาขอเด้อ
อุปา
อย่าอย่าอย่า
ไอ้พ่ออีแม่ก็เด้อคือขาขึ้นแน่แท้
อย่าเลิกอย่าเลิกครับไอ้จึมอย่าเลิกแหนน้อง
หางก่อน
ลงเถอะลุงลงลงเถอะ
นี่นะตัวอยู่เลย
เห็นหางละเห็นหางละ
หางสะบัดนี่ไปเลย
เอาตัวจับไปบัด
ฮะ
ตัวจับหางเลย
จะหาง
นี่นี่นี่เออสอดสอด
อุ้มอุ้มขึ้นมาเด้อ
เอาห่อเสือห่อเสือ
สอดมือเข้ามาในตีนแหในแขนกันนี่
จกเหงือกจกเหงือก
จกเหงือกเลยจิม
จกเหงือกเลย
จกเหงือกสองนิ้วเลย
ห่อเสือ
ตัวจับหัวเขาจับหางกลางตัว
บังอุ้มขึ้นแล้วครับอุ้มขึ้นแล้วพี่น้องขึ้น
ตัวซักห่อเสือ
เอาคนเดียว
บ้านเนี่ย
ตัวซักห่อเสือห่อเสือเลยอย่ามันหลุดห่อเสือเลย
เออ เออ
เกี่ยวใส่เสือ เกี่ยวใส่เสือเลยเออ
เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ
ไปกัน
เกี่ยวใส่เสือเลย
มาแล้ว
หอสื่อขึ้นเลย
เออ
ได้ยังได้ยัง
ขึ้นบังเลย
เกี่ยวใส่เสือเลยลูกพี่
ได้ยัง
เอาไปยัง
นั่นละ
เอาไ
ความ
เออ
ป
อุ้มโอ้ อีพวกยาจะรู้เด้อเจียมจะรู้เด้อ
เกี่ยวใส่เสือเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ยิ้มนี่ตัวนี้ไหม
หอดขึ้นมาหอดอีพออีแมงเด้
หลงรักเธอเขาแล้วนะ
โอ้
แม่
โอ้
แก้
ยอด
โอ้
วยา
ยา
โอ้โอ้
ยี
อีพ่อแม่ระวังระวังระวังหลังลวดหนาม
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
อีพ่ออีแม่กันเลยโอ
พี่น้อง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 ก็บอกไงพี่น้องก็บอกไง
้ยพี่น้องครับพี่น้องโอ้ย
สองโลกว่า สองคืนสอง
ปาดพามึงพามึง อือหือ จ้างขนาดอีพ่ออีแม่กันเด้
คน ตัวนี้บอที่มันออก
สุดยอด
วางก่อนนะเอาถุงขึ้นมาก่อน
อือเฮ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
หาได้ไหม
มันจักโลนี่พี่น้องเอ้ยจักโลจักโล ปาดตัว อีพ่ออีแม่กันเด้ออ่ะ
ถึงบ่สอง
ถึงยังว่างสอง
บ่ต่ำกว่าสองโลอ่ะ
บ่ต่ำกว่าสองนะ
โอ้ไปแล้ว <laughs> รุดมือแล้ว
บ่ต่ำกว่าสองนะ
อีพ่ออีแม่กันเด้
นี่ เยี่ยมมาหากินป่าเป็นอยู่บ่
หากินไก่แห้งเนาะ คนหากินไก่เออมาแค่เด้อตัวนี้
บอกแล้วมองนี่ มองนี่มองหา
มันอยู่มันอยู่กลางทะเลมั้ง
มองหากินแต่เล็กแต่น้อยนะบ่เคยลืมหรอก
อือหือขายดีว่ะ
บ่ยากแล้วมองนี่
โอ้โหพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเลย
ของแท้ของ
ป่าคือป่า
หาแห้งตัวนี้
แท้ของแท้
พี่น้องเอ้ย
อย่าถ่ายพ่อใหญ่ลงเด้อไปลักกางเกงในเขามาใส่นั่น
อืม
ใจพิษมือว่าน
ของแท้ของแท้
ได้หลายยัง ของแท้ของแท้
นอต่อนอต่อเลย นอต่อเลยนอต่อเน็กตีน
นอนนอนต้มนอนต้ม
เสเบิ่งเลยกึม
หืม
อ่าลงไปก่อนเดี๋ยวเสเบิ่งไล่ไปเนี่ย ป๊าดอีโปยแม่ก็เด้ อคักขึ้นแน่แท้ยะ
ตัวนี้ของไงตัวนี้ของไง
ตัวนี้ของใหญ่สุดเลยครับนี่เจ้าสาเจ้าสาอีโปยแม่ไม่ได้พี่น้องเอ้ย
ของใหญ่คือหยัง
ผักฮะ ของใหญ่ก็คือมันใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวของใหญ่ๆแหละของหน่อยบ่เอาหรอก
อืมผักแห้งพี่น้องเอ้ย
ยอดสุดยอด
เออ จักปีเนาะปลาตัวนี้เนาะ
โอ้ตัวนี้บ่ตะกูสองสองคืนสามคืนแล้วมั้งนะ
เนาะ ไปรูปอยู่ไหนคือเขาจังวานทุกปีเลยเนาะคือจังอันนี้เนาะ
นี่เนื้อตัวใหญ่ที่พี่พูดได้พอน่ะนะมันแรงคำว่าสนนี่
บ่
พอแต่มันเล่นนะผมก็แรงคำว่าสนนั่นนี่
อืม ครับครับพี่น้องครับนี่นะครับบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
ของแท้
ของแท้นี่คือของแท้ เออ
ก็ผาบ่กระโดด
ปลาใหม่เลยเอ๊ะลงยา <laughs> ปลาใหม่บ่ ปิ้งปลาน้ำพี่น้องเอ้ยกีปลา
นอนต่อนอนต่อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินปลาสาเนี่ยกัน อืมไม่สิแล้ว แกนแห้งมึงตอดกู <laughs> ตอดมันบ่ ห่างเดียวกันงานนี่
อ้วนที่หมายเลย
อีหยัง
นี่มันขึ้นหนาวะนี่ ปะคอขึ้น
อย่าเบิ่งชมหน้าตัวนี้มาตอดพี่พ่นนี่มา
มันถือหมกแพ้หมกเก่า
บัวมันซ้ำแผลเก่าบ่อยู่นี่
รอยแผลเก่า เขาเรียกรอยแผลเก่า
แผลเก่าที่เราเลือกก็โตบ่ใหญ่ได้เนี่ยโตกำลังเจ็บเลยซ้ำนี่
เอาเพิ่มเก็บไปเก็บไป
อืม โอ้ยบ่กล้าจ้าดอกปลาตามสิตอดดู
หักคอแล้ว
<laughs>
หักโคเลย
เอ้ยยังยัง
เลือดบ่
อี
โอ
เดือดบานเล้ยนะ
ย กูบ่กูบ่ เศร้ายัง พ่อบ่ไม่จะได้เศร้าอีกนี่ครับ
มันนี้อาจารย์ลงสิเป่าให้
ถือแตะถือตอดแล้ว
มันสะบัดสองแผลเลยอ่ะ
บ่
มันสิบอยู่เนาะ
อืม นี่ครับ
อืม
วีรกรรม
เนี่ย
เว้ย
พี่ลง
ตอดถือตอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละสิ่งที่อันตรายที่สุด
อืม
ปลาดุกเล่นงานเนี่ยครับเว้ย
ป้าตีนเจ้า
อืม
โอ้
มันสะบัดเลย
เอาปิ้งนี่เลย ลงปิ้งไว้เลยบ่
ท่านอยู่เลยเนาะ
ปีเลยปีเลย
พอพี่พ่นลงอีกบ่
หมอลงแล้ว
พอพอ
โอ้
โอ้
เอาเหล่ามาให้แกนะ
เอ้ยโทษมันซื้อมันเอาซื้อมาใหม่กันเลยตัว
นี่ครับ ปลาดุกตอด
ไปซื้อเอง
ถือปลาดุกตอด
มันฉีดฉีดจะขาดเป็นสองทางอยู่
แท่งแล้วสะบัดเลยเนาะ
อืม
บ่แม่นเจ้าของ
แผลใหญ่บ่
ง่วงไงตือเลยปะเหียงมาดูไงเนี่ยมันจะแบบมันจะแหกไหม ก็มีกล้วยอะไรเบิ่ม
คนหัวลุกเลยมันแทงไปหนัก
บ่ต้องปวดเลยบ่
พวดเลย
เออเสียงเหียงกงแกงกงแกงมาวะ
เจ้าเด้อ
เสียงอย่างนี้มาลงกงเป่งฮะ
ร้อยเลย
อ้าวมาด้วยไอ้เสือ
ไอ้เสือทำงานทำไมไอ้เสือฮะ
เอาอีกระบาดนี่โอ้ยเท่านี้ก็ได้
อย่าขาว
โอ้โหพี่วิ
นี่ครับกีครับบัดนี้ คือเราก็กินตัวบัดนี้ครับ
อาศัยนอนสักคืน
ตะวังตะวัง
พอพรุ่งนี้ตื่น มีสี่อันห้าอัน
ใส่ละตัวหนึ่งมันสุกไปใส่ละฮะ
มันบ่เห็นไพ่ยังวะ
เออโอ้โหห่อนตัวนี้ไหม
มุดรถเอาเถอะ
มีเป็นสี่อันห้าอันหนูเนาะ
โอ้ยคือเด้อพี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้เอาบ่ได้พี่พุ่น เอาตัวใหม่มันหนีบเลยอะ
อยู่ในน้ำมันติดที่ไหนล่ะไฟแช็กมันอยู่ในน้ำไม่ได้ครับมันอยู่ตรงบนโคก
สุกยังนี่
อะไรนะ
สุกบนครับว่ะ
เออตัวนั้นสุกแล้ว
สุกเลยเนาะ
อย่างหลายตัวนี้
อย่างเดียวอย่างวางตัวอย่างได้ป่ะเนี่ย
ใช่เหรอ
อ่ะ
เอาปลาอย่างนี้พี่ลุง
ลองก่อน ออกเด้อออกเด้อ
พี่ลุง เอาปลาขึ้นมาอย่างนี้มีปลากินเลย
อืม เดี๋ยวดีหาคอไอ้ตัวเล็ก มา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 ดูไอ้นี่เร็วกินว่าปลาย่างนี่ปลาย่างเร็ว
กินปลากระลุงหน่อยไปกินปลากระลุงหน่อยไป
มันร้องอ่ะ
อุ้ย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 
น้ำจิ้มอยู่หน้ารถ
สุกบ่
ข้าวเหนียวก็มี
สุกบ่โอ้สุกแล้วสุกแล้ว
มากินปลากระลุงเจียวลงละหมดสิต้อมอยู่นี่เด้อบ่ได้ขี้ที่เด้อข้าวเหนียวก็มีน้ำจิ้มก็มีอยู่นี่เด้อ นมก็มี
เดี๋ยวเอาเอาน้ำจิ้มน้ำตั้งข้างล่างนะ
มันหมดยังวะ
หมดขึ้นเนี่ย
เอ้า
บางละกินบ่โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนใส่เนาะ
ทีทีมัน
เนอะ
ข้าวเหนียวเด้อนี่เด้อ
พูน
ออกมาก่อน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมามามาเยี่ยมลุย
โอ้แน่นอนแน่นอน
แน่นอนเนาะ
ของแท้
นี่ครับ
ผู้ใดอนามัยก็มีผ้าเช็ดมือน้ำเด้อ
นี่เด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศกินข้าวปลามามามา
มันเด็กหน่อยตัวคน
หวานแหครับหวานแห
ท้องเสียไหม
ต้องเสียบ่
เมียน
เสียก็จะช้างมาเสียขี่เท่านี้นะ
เออ
มัน
นะ
มันจะขึ้นมาไหว
นะครับมีนมน้ำครับมีนมน้ำยันยัน บ่ได้ อันนั้นผู้กินปลาดิบบ่เป็น
ลุงลุงค่อยขอใส่
อยาก
ไม่ได้
เอาใส่ผมเนี่ยฮะขอใส่เนี่ย
ถ้าบ้านเรากิน
ที่บ้าน
อืม
คือบางทีกินใส่
นะ
ผม
แม่นอยู่
แซ่บเด้ใส่
เนี่ยมีนมอยู่นะ
เออเพียงปลาดีกว่าเรา
เอาไม้ใส่นะ
ครับนี่
รสรสเดลมอนมีทุกอย่าง
ระวังนี่
รถเดินมาที่ทุกอย่าง
ระวังน้ำ
โอ้อย่าใส่ใส่พี่น้องใส่
นี่เขาก็
ใส่ครับใส่ปะคอ มาเด้อมาเด้อ นี่ครับมา
เห็นขาเปรี้ยวด้วย
เนี่ย
หืม
ครับ
เฮ้ยนี่ของแซ่บ เอาบ่
ลอยลอยจังลอยจังหู้
มาครับมากินด้วยกัน
รู้จังห้อย
อือหือ สุดยอด
อือเอียง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยอดเลย
หืม
ยอดอะไร
ยอดบักตาล
ขันผู้ได้บาดเจ็บก็บอกนะครับมีมีผ่าพันขาให้อีกครับ
สุดยอดแซ่บแซ่บ
อืมจับ
อืมพ่อจึง แซ่บบ่ลุงลุงแซ่บบ่นี่แหละบรรยากาศกินข้าวปลาอยู่ข้างหน้าครับ
เผ็ดไหมล่ะ อืมก็กินดูดิ มันไม่เผ็ด
ปวดมีหอดข้าวเหนียวบ่พี่ขาว ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มี
ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มีครับ
นี่แหละบรรยากาศอ่าเรือก็เรื่อยไฟหมักแนว
เลือกกินได้ครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศ
โอ้ยจะเป็นแสบ
ไหนตี
บ้านๆเฮ้ยแซ่บ
ด้วยพี่น้องเอ้ย
พี่พุ่นสุกยังนั่นพี่พุ่น
ได้เลย
ใต้ข้าปาก
อืม
สุกยัง
คือหยัง
สุดยอด อืม
เอ๊ะก็ยับเอา
นี่นี่นี่ตัวนี้สุกยังนี่
คือหยัง เอ๊ะเอ๊ะแม่โทรศัพท์เอ๊ะ
เออสุกแล้ว
สุกยัง
คือยับยับเขาเรื่อยไหมตะก่อน
ไปเอาไปกินเลย
จับบ่ได้มันเจ็บมืออยู่มา
จับไปเลย
คุณยับอยู่คุณไปเอ๊ะยับเขาเรื่อย
เด้อเด้อเด้อ
เบิ่ง เบิ่ง
เอา
ที่จะคำเนี่ย
ไป
ที่คำหนึ่งก่อนที่ไปอาบน้ำก่อนมันคัน
ตัวอย่างใหญ่อะ
ลงสมัน
ๆเสียหรอก
เดี๋ยวจะพาไปงมหอย
อืม
เย
พาไปงมหอย
้
สักครู่จะเปลี่ยนบรรยากาศไปงมหอยนะครับนะ
เออ
งมหอยเขาเอาหรอก
สุดยอดเลย
ขันงมหีก็เอาอยู่
เฮ้ย ลามก เท่าโสกปรก
ลาโมจกกระเป็ด
เฮ้ยไม่ไหวแล้วนี่
อืม
อ่ะ กันถามตัวคันหนึ่งคน
บรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่น้องมามือนี้เมื่อวานเนี่ย
ปวดมือนะปวดด้วยวะ
นี่ปิ้งปลากินพร้อมกีปลากินพี่น้อง
จีจี
กีปลากิน
มีข้าวเหนียวมีข้าวเจ้าครับ
แซ่บครับมาเด้อครับพี่น้องมากินกัน
อาบน้ำก่อนไหม
บรรยากาศบ้านเฮา หายากครับโดนๆทีนึง
กินไหมหลาน มาไหม หืม
โอ้แซ่บ
กินไหม
กินป่ะ ฮะกินไหมครับ กินป่ะ
หัวจิ้ม
<laughs> เดี๋ยวลุงให้กินอ่ะไม่ได้จับพริก
น้ำมือมันเฮ็ด
ไม่ใช่
ไม่มีไม่เผ็ด
อ่ะ
กินเลย
อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวจะได้กับผมพร้อมคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมโชคดีทุกท่าน
ตัวครับแค่สองด้านในป้ายใต้
สวัสดีครับ บรรยากาศ
หันมาทางนี้หันมาทางนี้ นะ
อืมพอปอดลูกอ่ะครับปอดลูกชายเบิ่ง
แซ่บนะ เดี๋ยวเป่ากันนะ
เนี่ยลูกชายบ่เคยพอบรรยากาศแบบนี้เอ้ากินปลาธรรมชาติ บรรยากาศอบอุ่นครับเนี่ย
โอเค
พอปอดลูกเอ้า
อ่าเลย อืม
แซ่บบ่ล่ะ
อะไรไหม
อร่อยไหมครับ
อะไร
อันนี้ข้าง
เออกลางนะ
มันมีก้างเอาก้างออกดูเอาก้างออก
กลาง กลาง
<laughs>
กลางออก
มีกันอยู่อะ
เอาก้างออกให้ลูกก่อนไว้เนี่ย
อืม
ไว้เอา
มีแต่กลางเต็ม
กลางออกนะ
ปอดมัน
เลยวะเนี่ย
อ่ะ
คิวต้ามันงามขนาดนี้เลย
อืม
โอเคเรียบร้อย
นี่เยี่ยมเยี่ยม
นี่ลูกพี่เช็ดมือนี้ด้วย นี่ผ้าขาวม้า